ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถที่จะสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมกำลังชมรายการกินเพลินเดินเที่ยวแล้วก็ทางร้านบอกว่าสามารถที่จะมาแวะทานได้ แล้วก็จะมีส่วนลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่นี่ก็เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชม ตุ๊กตาอดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ต้องขอรับประทานอาหารตรงหน้านี้ก่อน ส่วนเดี๋ยวตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ
My love,
ค่ะก่อนแวะกลับกรุงเทพตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาแวะที่ร้านนี้ก่อนค่ะ ร้านอาหารร่มไม้ริมนา และกำลังนั่งอยู่กับคุณชายซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตุ๊กตาอยากถามนะคะว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับปีนี้
เข้าปีที่เจ็ดแล้วอ๋อเป็นร้านเดียวเลยป่ะคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับ อ่าไม่ใช่ครับเราแยกเราไม่ใช่แยกมาเรามีสาขาอีกสามสาขาครับผมเริ่มแรกจะมาจากร้านอาหารที่ลงอ่าที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายคือร้านอาหารแพท่าจีนครับเปิดมาได้สิบสองปีแล้วครับหลังจากนั้นมาเราก็เออเห็นว่าทำเลตรงนั้นมันคนเริ่มเยอะแล้วเราออกมาหาทำเลข้างนอกดีกว่าเพื่อจะให้คนที่ขากลับจากกรุงเทพหรือเราจะเข้ามาวัดดอนหวายมาไหว้พระมีอาหารทานก่อนเข้าข้างใน
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อื
เพราะข้างในคนค่อนข้างเยอะอะครับเราก็เลยเห็นว่าเออเปิดตรงนี้ขึ้นมาดีกว่านะ
ม ค่ะ อื
ปัจจุบันก็ค่อนข้างดีครับ
ม ค่ะ
แล้วต่อมาก็มีอีกร้านหนึ่งของเราจะเปิดไปทางด้านสายห้าเหมือนกันนะครับพุทธมณฑลสายห้าก็คือว่าตรงไปถัดจากนี้ไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับจะมีร้านอาหารเฮือนอีสานครับเราจะเน้นขายอาหารอีสาน
อืมค่ะ
นะครับมีทุกอย่างครับส้มตำตำซั่วอาหารอาหารอีสานนะครับทั้งลาบน้ำตกลาบย่างก็มีนะครับเป็น
โอ้ลาบย่างเหรอคะโอ้ย่างเลยค่ะลาบย่างอ๋อ
ครับผมเคยทานยังครับ ต้องลองครับผมเราจะมีให้ร้านนั้นร้านเดียวครับคือจะเอาหมูอะครับมาจากลาบนะครับ
เหรอคะ ค่ะ อืม
ปกติจะเสิร์ฟไปลาบน้ำน้ำเราจะเบื่อแล้วเราผมทำเอามาย่างนะครับเพื่อเพื่อแบบแปลกใหม่รสชาติจะจัดจ้านขึ้น
อืม ค่ะมาเปลี่ยนไป
ถัดมาก็อีกร้านหนึ่งคือร้านเคียงเรือนครับเคียงเรือนก็จะเป็นอาหารไทยจีนแต่จะสไตล์เป็นแบบว่าอยู่ในบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับคือธรรมชาติกันเองกันเองอะครับ
อืมค่ะ
อย่างร้านนี้ทำเลก็คือติดติดทุ่งนา
อยู่ทุ่งนาเลยชื่อว่าเป็น
ใช่ ร่มไม้ริมนา
ริมร่มไม้ริมนานะคะค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยในส่วนของบริการในเรื่องของอาหารแล้วยังมีส่วนอื่นไหมคะบริการอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อ๋อมีครับตั้งแต่ตอนเย็นนะครับหกโมงครึ่งเราจะเปิดบริการด้านคาราโอเกะนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถร้องเพลง ในบรรยากาศติดทุ่งนาได้เลยครับ
อืมค่ะ
และยังมีบริการห้องคาราโอเกะไว้อีกสำหรับตั้งแต่ สิบ ท่านขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ท่านได้สบายๆครับ
อ๋อ ค่ะ
มีเปิดบริการทุกวันด้วยครับผมไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ?
ไม่เคยหยุดครับ อ่าเราขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งครับผมข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็ดโมงครึ่งครับแล้วก็สิบโมงเราจะเปิดครัวก็คือจะมีทุกอย่างอาหารตามสั่งเลยครับ
ค่ะ อืม แล้วเวลาปิดล่ะคะ?
เวลาปิดเราปิดครัวสี่ทุ่มครับแล้วก็ลูกค้าสามารถนั่งสบายๆถึงตีหนึ่งสองได้สบายๆครับไม่มีการไล่แน่นอนครับ
อ๋อ สี่ทุ่ม อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ โอ้โฮ ดูเมนูบนโต๊ะแล้วเนี่ย หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย อยากให้คุณชายช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า วันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างน่ะค่ะ
ครับจานแรกนี่เลยครับมาจากวัดดอนหวายเลย
ค่ะ
<coughs> เป็ดพะโล้ครับ
อ๋อค่ะ
สูตรของเรานี่มาตั้งแต่ร้านแพทย์จีนครับเราเปิดมาอ่าพอสมควรค่อนข้างมีชื่อเสียงนะเป็ดพะโล้รสชาติเป็ดเราจะนุ่มไม่มันจนเกินไปรสชาติน้ำจะไม่เค็มสามารถกินน้ำเปล่าๆได้เล่นได้เพราะเป็นเนื้อเป็ดเนี่ยครับคือจุดเด่นของเราแล้วก็น้ำจิ้มสูตรพิเศษของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เหรอคะทานน้ำจิ้มอืม เป็นของสูตรที่ร้านเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเราทำเองขึ้นมากับมือครับกว่าจะหาสูตรนี้ได้คุณแม่ผมเหนื่อยมาก <laughs> ครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ แล้วเมนูต่อไป
ถัดมาก็อันนี้เป็นกบทอดนะครับร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องกบทอดน้ำปลามากครับเพราะว่าลูกค้ามาก็จะสั่งทุกโต๊ะเลยกบของเราจะเป็นกบไซส์พิเศษ
โอ้ เหรอคะ อืม ลักษณะ อ๋อ เหรอคะ ตัวใหญ่
ค่อนข้างใหญ่ครับเราจะหามาค่อนข้างใหญ่เพื่อลูกค้าของเราครับ
โอ้ โอ
ก็จะมีบางช่วงนั้น้เองที่ฝนตกหนักๆก็กบก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าฝนตกแล้วกบจะไม่ออกลูกนะครับจะเป็นอย่างนั้นครับผม
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ อ๋อ เหรอคะ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
เมนูไปครับปลาคังผัดฉ่าครับผมรสชาติจะถึงถึงเนื้อผัดฉ่าเลยครับจะเผ็ดร้อน
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็เนื้อปลานี่จะไม่กลิ่นคาวแน่นอนเพราะเราสั่งปลาใหม่ทุกวันครับ
อ๋อค่ะ
เราจะสั่งแค่ไหนแค่นั้นครับหมดคือหมดครับเราจะไม่เราจะไม่สั่งมาใช่ครับเพราะถ้าเกิดค้างมาลูกค้าจะเสียความรู้สึกมาก
อ๋อ เหรอคะไม่ค้างสต๊อกเลย อืมค่ะ
พอมาถึงทานโอ้โหมาต้องไกลมาถึงสายห้ามากินเจอปลาคาวอีกเจอเป็ดไม่สดอีกไม่ได้ครับร้านเราไม่ทำอย่างนั้นเราต้องเอาของสดมาให้ลูกค้าทุกวันครับ
<chuckles> อื ม ค่ะ ค่ะเมนูต่อไป
ถัดมาก็เป็นของยำบ้างครับ
ค่ะ
เป็นปลาช่อนยำสมุนไพรนะครับผมน้ำยำจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับน้ำยำเราจะใสแต่จะมีกลิ่นความยำกลิ่นของยำครับรสชาติของยำจะเข้าถึงเนื้อปลา
อืม ค่ะ
เราจะทำให้ปลากรอบที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับแล้วเราก็มายำกับน้ำมะม่วง
อื
มะม่วงเราใช้มะม่วงเปรี้ยว
ม อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีพวกเม็ดมะม่วงถั่วลิสงเพื่อเพิ่มความหนุบหนับของเนื้อปลาเข้าไปครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ ก็มีพวกสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
เจ็ดรสชาติ ใช่ครับผมสมุนไพรครับเพราะว่าเรามีขิงอ่าเรามีตะไคร้
อ๋อ ค่ะ
ครับเพื่อเพิ่มรสชาติของความเป็นยำขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นสมุนไพรขึ้นมาเพื่อสุขภาพของคนนะครับแต่ผู้หญิงก็ทานได้ดีเลยครับจริงอันนี้ชอบมากผู้หญิงชอบมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถัดมาครับเป็นเพชรต้มบ้างดีกว่าครับอันนี้คือต้มยำปลาบึกน้ำใส
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของเราสังเกตได้น้ำจะไม่ใสเหมือนที่อื่น
อือฮึใช่ค่ะ
น้ำใสเกินไปแสดงว่าไม่ดีแน่ๆครับเพราะบางอย่างบางครั้งปลาคาวขอลวกน้ำทิ้ง
อืม อ๋อเหรอคะ
อันนี้ผมพูดให้ฟังไว้นะครับเพราะว่าของเราจะใช้ปลาสด
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เราจะไม่เราจะไม่ลวกเยอะเพราะส่วนใหญ่จะลวกก่อนเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับแต่บางที่คือจะลวกหลายๆครั้งกลิ่นรสชาติของปลาก็จะเนื้อจะเล็กลงแต่เราจะไม่ใช่เราจะใช้ปลาสดที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแล้วน้ำของเราจะข้นนิดนึงจะมีสีของอ่าเห็นไหมครับสังเกตไหมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ ปลาสดเลย ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เป็นเหมือนกับต้มยำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คือเป็นต้มยำจริงๆครับเราก็ทำอย่างไทยๆ
ค่ะ อื
ครับผมก็มีนะครับแนะนำห้าอย่าง
มค่ะ โอ้โฮ เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นอาหารที่พิถีพิถันในเรื่องของการปรุงอาหารเรื่องของรสชาติแล้วด้วยใช่ไหมคะคุณชาย
ครับ ผมดูแลเองครับ
ค่ะ ใช่ไหมคะคุณชายดูแลเองเลยค่ะนี่เป็นเสียงที่รับประกันมาจากเจ้าของร้านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะค่ะและวันนี้ทางรายการกินเพลินเดินเที่ยวแล้วก็ขอบคุณคุณชายมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ที่ให้มาได้ชิมอาหารอร่อยๆอย่างนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปวันหยุดยาวซัมเมอร์นี้คงจะเพลินตาเพลินใจแถมยังได้พันไม้สวยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะรับรองได้เลยค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สามารถที่ส่งข้อมูลได้ค่ะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กินเพลินเดินเที่ยวนะคะและสามารถที่จะชมรายการได้ทางสัญญาณจานดาวเทียม ดี ที วี ช่อง ดี ไลฟ์ สิบแปด ทุกวันเสาร์ค่ะเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามนะคะเพราะที่นี่ประเทศไทยยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจรอให้คุณไปสัมผัสดูค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
My heart melts into the ground, found something true. Everyone's looking around, thinking I'm going crazy. But I don't care what they say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding.